คุณเคยอยากย้อนเวลากลับไปแก้ไขอะไรในอดีตไหมครับ อาจจะเป็นคำพูดที่ไม่ได้พูดออกไป การตัดสินใจที่ผิดพลาด หรือเหตุการณ์เลวร้ายที่อยากให้มันไม่เคยเกิดขึ้น แต่ถ้าการกลับไปแก้ไขอดีตเพียงครั้งเดียวของคุณ มันไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นเลย แต่กลับสร้างความจริงในปัจจุบันที่บิดเบี้ยวและน่ากลัวยิ่งกว่าเดิม นี่คือคำถามตั้งต้นของหนังไซไฟ thriller อย่าง The Butterfly Effect จากปี 2004 ครับ หนังเล่าเรื่องของอีวานเทรบอน ชายหนุ่มที่ต้องทุกข์ทนกับอาการความจำเสื่อมเป็นช่วงๆ ตลอดวัยเด็กของเขา เขามีความทรงจำที่ขาดหายไป เกี่ยวกับเหตุการณ์กระทบกระเทือนจิตใจหลายครั้งที่เกิดขึ้นกับตัวเขาและกลุ่มเพื่อนสนิท โดยเฉพาะกับเคลลี่ หญิงสาวที่เป็นรักแรกของเขา วิธีเดียวที่เขาใช้รับมือคือการเขียนบันทึกประจำวันอย่างละเอียดตามคำแนะนำของจิตแพทย์ เวลาผ่านไป อีวานในวัยมหาลัย ได้ค้นพบความสามารถสุดพิเศษโดยบังเอิญ เมื่อเขาอ่านบันทึกเก่าๆของตัวเอง เขาสามารถส่งจิตกลับไปยังร่างกายในอดีต ณ ช่วงเวลาที่ความทรงจำของเขาขาดหายไปได้ และที่สำคัญเขาสามารถเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์เหล่านั้นได้ อีวานจึงตัดสินใจใช้พรสวรรค์นี้เพื่อย้อนกลับไปแก้ไขอดีตอันเจ็บปวด โดยหวังว่าจะสร้างอนาคตที่ดีกว่าให้กับคนที่เขารัก แต่ทุกครั้งที่เขาพยายามเปลี่ยนแปลงอดีต เขากลับพบว่าตัวเองตื่นขึ้นมาในโลกปัจจุบันที่เลวร้ายลงในรูปแบบที่เขาคาดไม่ถึงเสมอ คอนเซปต์หลักของ The Butterfly Effect หยิบยืมมาจากทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่า Chaos Theory หรือทฤษฎีความโกลาหล ซึ่งมีหลักการสำคัญอยู่ 2 ข้อที่หนังนำมาใช้ได้อย่างชาญฉลาด ข้อแรกที่โด่งดังที่สุดคือ ปรากฏการณ์ผีเสื้อขยับปีก หรือก็คือ The Butterfly Effect ที่มาของชื่อเรื่องนั่นเองครับ มันคือแนวคิดที่ว่าในระบบที่ซับซ้อนอย่างชีวิตคนเรา การเปลี่ยนแปลงเล็กๆในจุดเริ่มต้น เปรียบเสมือนการขยับปีกของผีเสื้อ สามารถถูกขยายผลจนกลายเป็นผลลัพธ์ที่ใหญ่โตมหาศาล และคาดเดาไม่ได้ในตอนท้าย ซึ่งความโกลาหลไม่ได้แปลว่าการสุ่มนะครับ จริงๆ แล้วระบบพวกนี้ยังคงทำงานภายใต้กฎของเหตุและผลที่ตายตัว หรือที่เราเรียกว่า deterministic การมีปัจจัยที่กำหนดแน่นอน ความคาดเดาไม่ได้ของมันไม่ได้เกิดจากความมั่ว แต่เกิดจากความซับซ้อนของตัวแปรเริ่มต้น ที่มากเกินกว่าเราจะวัดค่าหรือควบคุมได้ทั้งหมด ซึ่งนี่ก็คือกับดักที่อีวานตัวเอกของเรื่องตกลงไปนั่นเองครับ ทุกครั้งที่เขาย้อนกลับไปแก้ไขอดีต เขาเปลี่ยนแปลงได้แค่การกระทำของตัวเอง ซึ่งเป็นแค่ตัวแปรเดียว แต่เขาไม่มีทางรู้เลยว่าการกระทำนั้นจะไปกระทบกับตัวแปรอีกนับล้านชีวิตของคนอื่นยังไงบ้าง มันจึงไม่ใช่การสุ่ม แต่เป็นลูกโซ่ของเหตุและผลที่ซับซ้อนเกินกว่าที่เขาจะควบคุมได้ครับ The Butterfly Effect ชวนให้เราขบคิดในหลายประเด็นครับ อย่างแรกเลยคือเรื่องของโชคชะตากับการตัดสินใจของเรา ว่าชีวิตของเราทุกอย่างถูกกำหนดไว้แล้ว หรือเราสามารถควบคุมชีวิตของตัวเองได้ และยิ่งเราพยายามฝืนมากเท่าไหร่ ผลลัพธ์ก็จะยิ่งเลวร้ายลงมากเท่านั้น นอกจากนี้หนังยังพูดถึงผลกระทบที่คาดไม่ถึงจากการกระทำของเรา และตั้งคำถามเกี่ยวกับการเผชิญหน้าบาดแผลในอดีต ว่าทางออกที่ดีคือการลบมันทิ้ง หรือเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน The Butterfly Effect กำกับโดยผู้กำกับและผู้เขียนบทอย่าง อีริก เบรส และเจ แม็กกี้ กรูเบอร์ โดยที่หนังก็ยังมีฉากจบมากกว่าหนึ่งแบบ ซึ่งฉบับที่ฉายในโรงภาพยนตร์ จะให้ความรู้สึกและข้อสรุปที่แตกต่างจากฉบับ Director Cut อย่างสิ้นเชิง การได้ดูตอนจบที่แตกต่างกันไปทำให้ข้อความสำคัญที่หนังต้องการจะสื่อเปลี่ยนไปเลยครับ แม้ว่าตอนที่ออกฉายหนังจะได้รับเสียงวิจารณ์ที่ไม่ค่อยดีนัก แต่ก็ประสบความสำเร็จในด้านรายได้ และกลายเป็นหนังที่ได้รับความนิยมมากในเวลาต่อมา ชื่อของมันทำให้ปรากฏการณ์ผีเสื้อขยับปีก กลายเป็นคำที่คนทั่วไปรู้จักและใช้กันอย่างแพร่หลาย และมันยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับสื่อต่างๆ ที่เล่าเรื่องการเดินทางข้ามเวลาและผลกระทบที่ตามมาอีกมากมายเลยครับ สุดท้ายแล้ว The Butterfly Effect ก็ได้ทิ้งคำถามให้เรากลับไปคิดทบทวนครับว่า ระหว่างการมีพลังที่จะย้อนกลับไปแก้ไขอดีตที่ไม่สมบูรณ์แบบ กับการยอมรับความจริงในปัจจุบันและเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน อะไรคือสิ่งที่กล้าหาญกว่ากัน หากชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆจากเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับหนังเรื่องหน้า สวัสดีครับ